เดี๋ยวสิว่าโม้ ข้าวนาผมเป็นจั่งใด ก็สิถ่ายหม่องงามนั่นล่ะหวาครับ มันบ่ร้อยดอกครับ จำได้บ่ครับ งานนี้ที่ผมถ่ายตอนที่ผมเอารถไถมาปรับดินยามคืนนะครับ ที่เอาใบตาลกรวดลงมา ก็มีแต่นิดๆหน่อยๆ แต่ก็หว่านได้นะครับ ซุปีหว่านบ่ได้เกิดเลย มันเป็นนาจก มีแต่แก่นกับเปียก โอ้ นะครับ คือมันสมบูรณ์แบบ หม่องภูมิใจหม่องเดียว ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นไป เพิ่นก็หน้าขาวหน้าใสอยู่ กู้เกียรติคืนให้เพิ่นได้อยู่ บ่ซั้นผมสิว่าบ่ เสียดายเวลา มีโอกาสฟ้าวเฮ็ดครับ นาเพิ่นบ่ได้ขาย ไฮ่เพิ่นก็จ่งไว้ให้กับพวกหลานซุคนนะครับ ผู้ใดสิเบิ่งสิแยง ผู้ใดสิฮักแพงพี่น้อง ผู้ลางคนก็สิว่า คือเว้าแต่ฮักแพงพี่น้อง กูคือเฮ็ดคือแพงมันแล้ว เจ้าฮักแพงพอหรือเปล่าครับ คนฮักแพงพี่น้องนี่บ่โง่ดอกครับ เพิ่นฉลาด เพิ่นรู้ว่าเพิ่นอยู่คนเดียวบ่ได้ คนคนเดียวมันเป็นไปบ่ได้ครับ คนแปลว่าผสมรวม เพิ่นรู้จักฮักจักแพง เพิ่นฉลาดก่อนนั่นล่ะครับ เพิ่นเลยฮักแพงพี่น้อง แล้วผู้ใดสิเฮ็ดกับเฮาโหดที่สุด ก็พ่อแม่ล่ะครับ ฝึกให้ ผู้ใดสิฝึกได้เท่าพ่อเท่าแม่ครับ วิชาความอดทน บ่เขียนให้อ่าน แต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริงพอ ก่อนเพิ่นสิออกรถไถให้ผมเนาะ เพิ่นแหย่ไปแหย่มา เพิ่นว่าคำเดียวเด้อครับ เพิ่นว่า หมู่สูสิมายากหยังนำกู สิซื้อรถไถของกู ว่าซั่น แม่นกูบ่หาให้ หมู่สูก็หาได้ดอก นั่นล่ะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อให้ กว่าสิผ่านได้ก็ โอ้ จนหัวหงอกนะครับ ผู้ใดมีโอกาสฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหาครับ ฮักแพงพี่น้องไว้ครับ สวัสดีครับผม